วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2021 เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ในพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ เราก็เริ่มต้นฟังพระคัมภีร์ต่อจาก สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องราวของ ปฐมกาล แต่วันนี้เราเริ่ม สัปดาห์นี้ด้วยการฟังพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสืออพยพ เป็นหนังสือพระคัมภีร์เล่มที่2ที่เราได้เดินทางไปด้วยกันนะครับ ตลอดทั้ง เดือนนี้เกือบจะถึงปลายเดือน เราก็จะฟังเกือบทุกสัปดาห์ เกี่ยวกับหนังสืออพยพ ซึ่งมี อยู่ 40 บท และวันนี้เราก็เริ่มต้นบทที่1ที่เราได้ฟังไปแล้วจากพระวจนะของพระเจ้า และเรื่องราวเหตุการณ์ใน อพยพนั้น เกิดขึ้นประมาณ 3,500 ปีหรือ 4,000 ปีถึงช่วงนั้นนะครับ เป็นเรื่องราวที่สำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นรูปแบบ ของ พระเยซูคริสต์ที่เสด็จลงมาเป็นพระผู้ไถ่ และเราก็ต้องมาทบทวนเราจะสังเกตได้ในช่วงตอนที่เราสมโภชปัสกา ใน วันนั้นในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ เราจะฟังบทอ่านอย่างยืดยาวทีเดียวอย่างน้อย จากพระคัมภีร์พระธรรมเดิมหรือพระธรรมเก่า7 บทเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าว่าเราเลือกได้แต่บทที่บังคับ ที่ไม่สามารถที่จะเว้นได้ก็คือจากหนังสืออพยพ หรือเรียกง่ายๆว่า Exodus และเป็นแบบนี้แหละ เราจึงจะต้อง ไตร่ตรองกันอย่างดี ในการเดินทาง กับพระคัมภีร์และตัวเราเองก็จะต้องให้ได้ข้อคิด และจะต้องร่วมเดินทางไปด้วยกัน การที่มีพระเจ้าประทับอยู่ กับพวกเรานะครับเราได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้ มากมายทีเดียว ขอเท้าความก็แล้วกัน เท้าความไปภาพรวมซะก่อนเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเป็นสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่หลายท่านก็ต้อง work from home หรือว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจกันกับประชาชนทุกภาคส่วน ที่เราจะต้อง อยู่กันด้วยสันติสุขและเราต้องมีใจที่ว่า เราจะต้องชนะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโรคระบาดให้ได้ถ้าเรามีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับเรื่องนี้ก็มั่นใจว่า หลายท่านก็ ได้รับรู้ และก็จะต้อง ที่ออกแรง เพราะว่าวันนี้เราก็ได้ยินเรื่องราวของการเกิดใหม่ของประเทศอิสราเอล เราคิดถึงคำเดียวคำว่าเกิด เมื่อเกิดนี่อยู่ๆจะเกิดกันแบบง่ายๆ คนเราเวลาเกิดมาจากครรภ์มารดา ก็ต้องผ่านความเจ็บปวดของมารดา ฉะนั้น การเกิดอะไรก็ตาม ถ้าจะเกิดใหม่เกิดชีวิตใหม่ ก็ต้องผ่านความเจ็บปวด และวันนี้แหละ เราก็จึงมีการพูดว่าเราอยากจะให้ประเทศนั้นเกิดใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราต้องทนทุกข์กันมานาน บางคนก็เลยบอกว่าเรายอมเจ็บ เจ็บแล้วมันจะจบไหม ถ้าไม่จบก็คือว่าเจ๊ง ด้วยเหตุนี้แหละเราอยากจะเจ็บตอนนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เราก็จะเกิดแบบชาวยิว เขาต้องการให้ ประเทศเขาเกิด เขาก็ต้องยอมเจ็บ ในช่วงนี้เขาจะเจ็บปวดมากทีเดียว ถ้าเราร่วมเดินทางไปกับ ประชาชนชาวยิว ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเลยนะครับว่า คำว่าอิสราเอล คำว่ายิว คำว่าฮีบรูนี่ก็เป็น ลักษณะคำเหมือนกันนะครับ บางทีเราก็เรียกว่าชาวฮีบรู ก็คือชาวยิวนั่นเอง และก็ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่พระเจ้าเลือกสรร เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ Exodus หนังสืออพยพเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 3,500 ปีถึง 4,000 ปีในช่วงนั้น ขอเท้าความไปก็แล้วกัน เราคงจะจำได้ เรื่องราวที่พระเจ้าได้เลือกสรร ในจากที่เราฟังปฐมกาลมาแล้ว บุคคล 4 คนนั่นแหละ ที่สำคัญมากก็คืออับราฮัม ก่อนหน้านั้นเราไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเป็นพระเจ้ารักมนุษย์สร้างมนุษย์อะไรต่างๆมา แล้วมนุษย์นั้นก็อยู่ดีกินดีในสวนเอเดน แล้วต่อมาชีวิตมนุษย์ล้มเหลว เพราะความหยิ่งยโสความจองหองในความเป็นมนุษย์ และหลังจากนั้นก็มีการฟื้นฟู ขึ้นมาใหม่ และการฟื้นฟูให้มนุษยชาติกลับไปสู่สภาพเดิม ไปสู่สวนเอเดน อย่างนั้น ก็ผ่านทางคำมั่นสัญญา เราเรียกว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าเคยสัญญาไว้ คำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่สำคัญ เมื่อสัญญาไว้ก็ให้เกิด ถ่ายทอดลงมาทางอับราฮัม นี่เป็นบุคคลคนหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็อิสาค แล้วก็ต่อมาจาโคบ แล้วก็ยังมี โจเซฟที่เราเพิ่งได้ฟังจบไป ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในหนังสือปฐมกาลนี้มีทั้งหมด50บทอย่างที่ได้ทบทวนเท้าความกันตลอด ส่วนหนังสืออพยพนั้นเราจะเดินทางร่วมกัน ประมาณ เวลา ถึงสิ้นเดือนนะครับเราจะไตร่ตรองทุกวันก็มี40บทแต่วันนี้เราได้ฟังในพระวจนะของพระเจ้าเป็นบทที่1แต่ว่าเพื่อจะเข้าใจภาพรวมก็อยากจะขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเท้าความก็เราต้องดูนะครับว่าทุกอย่างนั้นไม่ว่าจะเกิดมาเป็นความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิตก็จะนำไปสู่พระพร พระเจ้าอย่างที่พ่อได้อธิบายมาตลอดเวลาว่าพระเจ้า มีอำนาจสูงสุดสรรพานุภาพแต่ไม่ได้เป็นผู้นักเล่นมายากลมาเสกคาถาต่างๆไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่ทว่าพระเจ้าจะลงมาแทรกในประวัติศาสตร์ในการเดินของเราแต่ละวันพระเจ้าประทับอยู่ เราจะมองเห็นหรือไม่เห็นอย่างไรนั้นเราต้องสัมผัสให้ได้ ตรงนี้เป็นหัวใจที่สำคัญจึงจะเข้าใจเรื่องราวในการประทับอยู่ของพระเจ้าและพระเจ้ายังประทับอยู่ใกล้เรา เรื่องนี้จึงต้องทบทวนพระคัมภีร์ เท่ากับว่าเรามาทบทวนเรียนคำสอนกันใหม่สำหรับผู้ที่เป็นคริสตชน หรือไม่ใช่ ผู้ที่ไม่ใช่เป็นคริสตชนก็ตามถือโอกาสเรียนรู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์นั้นจะเป็นอย่างไรจึงขอเท้าความถ้าเราจำได้ในอาทิตย์ที่แล้ว เหตุการณ์ ของโจเซฟที่พระเจ้าได้นำพาไปสู่ประเทศอียิปต์ และช่วงนั้นใน ช่วงสุดท้ายถ้าเราจำได้ ว่าพระเจ้าได้นำให้จาโคบนี่มีอีกชื่อหนึ่งว่าอิสราเอลนะครับพาลูกหลาน มาอยู่ในประเทศอียิปต์เพราะเกิดความทุกข์ยากลำบากเกิดข้าวยากหมากแพงไม่เกิดผลผลิตในแผ่นดินใดๆเลย แร้นแค้นแห้งแล้ง และมีประเทศอียิปต์เท่านั้นที่มีโจเซฟเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้บริหารประเทศที่เป็นผู้ทำให้ประเทศอียิปต์รุ่งเรืองมาก แล้วก็ฟาโรห์นั้นฝากความไว้วางใจไว้กับโจเซฟ เมื่อจาโคบผู้เป็นบิดากับพี่น้องทั้งหมด อีก11 คนนะครับเพราะว่าทั้งหมดมี12ลูกของจาโคบนี่เฉพาะลูกชายที่สำคัญ แล้วก็จึงเกิดเผ่าพันธุ์ของประเทศอิสราเอลที่หลังตามที่เราได้ทราบกันมาแล้ว เมื่อจาโคบได้มาหาโจเซฟซึ่งโจเซฟอยู่ในอียิปต์อยู่แล้ว มีทั้งหมดลูกหลาน ที่สำคัญทั้งหมดเพียง70คนเท่านั้นเอง70คนนะครับและหลังจากนั้นก็ จาโคบก็จบชีวิต ที่ประเทศอียิปต์แล้วก็ไปฝังไว้ในคานาอันออกจากอียิปต์นะครับ แล้วก็ทำศพเป็นมัมมี่ที่อธิบายไปแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็โจเซฟเองก็จบชีวิตลง ก็มีลูก2คน ก็คือมนัสเสกับเอฟราอิมซึ่งได้รับพรมากมายแล้ว และเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยจาก70คนระยะเวลา ที่ ลูกหลานเหลนได้เจริญเติบโตขึ้นมา มั่งคั่งทีเดียวนะครับในประเทศอียิปต์ ก็ เป็นเวลา400ปีเอาเลขกลมๆเป็นแบบนั้น350ปีถึง400ปี เกิด ประชาชนหรือว่าลูกหลานเหลนจาก70คนนะครับ กลายเป็น2ล้านคน เราต้องวาดภาพนะครับ2ล้านคนแล้วใน2ล้านคนนี้นับเฉพาะถ้าเป็น ผู้ชายที่มีล่ำสันกำยำเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวก็ 600,000 คนเข้าไปแล้ว แล้วเมื่อเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราต้องคิดเลยนะครับว่า ประเทศอียิปต์จะรู้สึกอย่างไรสั่นคลอนแล้วนะครับเพราะว่าประชาชน ชาว อียิปต์นั้นเขาก็ลดจำนวนน้อยลงไปส่วนชาวยิวหรือชาวฮีบรู หรือว่าชนอิสราเอลเนี่ยลูกหลานของจาโคบ เติบโตขึ้นมาลูกหลานของโจเซฟเนี่ย2ล้านคนนี่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เราก็ต้องไตร่ตรองเหมือนกันเพราะว่าในหลายประเทศในโลกก็เกิดขึ้นแบบนี้ทีเดียว โดยเฉพาะในยุโรปนั้นเพราะว่าลูกน้อย เมื่อมีลูกมีไม่อยากมีลูกมีหลานกัน ก็เพราะว่ากลัวว่าจะเลี้ยงดูเขาไม่ได้ และด้วยเหตุนี้ก็จึงต้องเปิดประตูต้อนรับคนอื่นๆอย่างในยุโรปเราไปดูที่ฝรั่งเศสไปดูที่อิตาลีณวันนี้เราเห็น เอ๊ะทำไมในโดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสเราจะเห็นว่าคนสีผิวจะมากทีเดียวแต่เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ที่อิตาลีเอง ก็ครั้งหนึ่งเราจะเห็นอิตาเลียนเป็นฝรั่งผิวขาวแต่ณวันนี้ไม่ใช่ วันนี้จะเป็นหลากหลายทีเดียว ด้วยเหตุนี้แหละ มีทั้งมิติบวกและมิติลบ มิติบวกก็คือประเทศต้องการการพัฒนาแต่ถ้าขาดบุคคลจะทำอย่างไร เพราะต้นกำเนิดนั้นลูกหลานไม่มีก็ต้องต้อนรับคนอื่น และขณะเดียวกันก็เป็นการเอื้ออาทรเพราะภัยพิบัติต่างๆมันเกิดขึ้นเราเห็นแล้วพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นบอกให้ทุบกำแพงเหอะเพื่อจะเปิดคนที่หนีภัยมาทั้งธรรมชาติทั้งการเมืองให้มาอยู่ หลายท่านก็ ไม่พอใจสันตะปาปาฟรานซิสนะ ที่ว่าจะมาให้เปิดบ้านแต่ขณะเดียวกัน ประเทศนั้นเองก็ต้องการแหละ อย่างประเทศไทยนี้เราพูดกันง่ายๆนะครับมีใครบ้างล่ะที่จะเดี๋ยวนี้จะยอมลงไปเป็นกรรมกร เราจะเป็นแม่บ้าน ที่จะมาขวาดถูดูแลบ้านเราเพราะว่าลูกน้อยลง แล้วก็หลายคนก็ไม่อยากจะไปลงทำงานแบบนั้น เราจึงมีพี่น้องของเราจากเพื่อนบ้านมาทำงานมากมาย ทีนี้ปัญหาในประเทศ อียิปต์ในช่วงนั้นประชากรของเขาเองก็ลดน้อยลงไป ชาวฮีบรูหรือชาวยิวนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารทีเดียวนะครับ และ400 ปี คนก็ไม่รู้จักโจเซฟละ ชาวอียิปต์ไม่รู้ว่าโจเซฟเข้ามาทำบุญทำคุณมาพัฒนาประเทศอย่างไร ประวัติศาสตร์ไม่ได้อ่านไม่ได้ทบทวนและไม่อยากรับรู้ และด้วยเหตุนี้แหละฟาโรห์คนใหม่ ก็ยิ่งไม่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ และมัวแต่เห็นว่าฟาโรห์ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดี มี ฟาโรห์ที่ นิสัยดีใจกว้างฟาโรห์ที่ใจโหดร้ายเป็นดุจดังสัตว์ป่าก็มี แล้วมาในยุคที่ลูกหลานเหลนของโจเซฟหรือกับพี่น้องโจเซฟเติบโตขึ้นนั้น ทำเผชิญกับฟาโรห์ที่ใจโหด ใจที่เป็นเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาด แล้วก็โหดเหี้ยมมาก จึงคิดว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วนี่ชาวฮีบรูมันเติบโตขึ้นฉะนั้นต้องหาวิธีที่ จะกำจัด พวกชาวยิวต่างๆ ให้สิ้นไปแต่มันก็มีข้อสังเกตมากนะครับว่า พระเจ้าได้เลือกสรรชาวยิวยิ่ง กำจัดเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งมากขึ้นทวีมากขึ้นเท่านั้นดุจดังปลาดาวเลยนะครับยิ่งตัดมันยิ่งโต แล้วก็จะเป็นลักษณะเดียวแบบเดียวกันกับคริสตชนรุ่นแรกที่ถูกเบียดเบียนศาสนายิ่งเบียดเบียนมากเท่าไหร่กลุ่มคริสตชนยิ่งโตขึ้นเท่านั้น ยิ่งเลือดของบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเจ้าคริสตชนหลั่งลงผืนแผ่นดินมากเท่าไหร่ ประชาชนก็มากขึ้นผู้ที่ศรัทธามากขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นฟาโรห์ก็มี นโยบายที่กดขี่ข่มเหงใช้งานหนักต้องการที่จะกำจัดพวกนี้ และเหตุนี้แหละนะครับเราจะเห็นสิ่งสวยงามณวันนี้ที่ประเทศอียิปต์เช่นราชวังของฟาโรห์โดยเฉพาะที่เมืองราเมเสส แล้วก็เราจะเห็นว่าสิ่งสร้างทั้งหลายทั้งปวงที่งดงามยิ่งใหญ่อลังการทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของชาวฮีบรูหรือชาวยิวที่ตอนที่เป็นทาสอยู่ในขณะนั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะได้ฟังฉะนั้นขอกลับมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อันคำว่า Exodus เนี่ยหรือว่าอพยพเนี่ย มันก็ฟังง่ายๆเลยนะครับถ้าเราเทียบภาษาอังกฤษนิดเดียวเอง คำว่า Exodus ก็คือ exit exit นั่นคือการออก ต้องออกไปจากที่นี่แหละ วันนี้เราก็เหมือนกัน ที่เรากำลังเผชิญกับทุกขภัย ทุกขเวทนาในชีวิตมากมาย เราจำเป็นต้องเดินทางออกไป เราจะมัวที่จะอยู่กับที่ไม่ได้ และเหตุการณ์เช่นเดียวกันเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆของชาวฮีบรูช่วงนั้น นี่เป็นบัญชาพระประสงค์พระเจ้า ก็ต้องบอกให้ต้องออก และเราจะได้ยินเรื่องราวมากมายทีเดียวครับ ฟาโรห์นั้นเขาโหดร้ายมากนะโหดร้ายถ้าเราได้ยินเรื่องราวได้อ่านพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งนั้น เขาก็กลัวที่ประชาชนชาวอียิปต์ ชาวยิวในอียิปต์นั้นจะเพิ่มทวีคูณอย่างมากทีเดียว และเขาจึงหาวิธีที่จะขจัด เด็กโดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่เกิดมาให้ฆ่าตายให้หมด และนี่แหละเขาก็เลยไปตกลงกับ หมอที่ทำคลอด ทั้งหลายทั้งปวง ว่า ถ้า ชาวฮีบรูหรือชาวยิวนั้นคลอดลูกผู้ชาย ให้ฆ่าทิ้งเลย แล้วก็เป็นแบบนี้แต่บังเอิญนั้น นายแพทย์ทั้งหลายทั้งปวง เขาก็เห็นว่า นี่มันขัดบัญชาพระเจ้านะ การฆ่าคนเนี่ย ฆ่าเด็กก็เลยเหมือนกับว่าปล่อยให้ผ่านไป มากมายนาหมอคนนี้เรียกว่าหมอทำคลอดทั้งหลายทั้งปวงถูกเรียกมาเอ๊ะทำไมสั่งให้ฆ่าเด็กผู้ชายให้หมดทำไมเป็นแบบนี้ แล้วก็หมอที่ทำคลอดเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้ามีความเชื่อในพระเจ้าบอกทำไม่ได้เด็ดขาด ฉะนั้นก็เพียงแต่ แก้ตัวนะครับแก้ตัวว่าเนื่องจากว่าผู้หญิงชาวยิวหรือชาวฮีบรูนั้นเป็นพวกหญิงที่แข็งแรง บางทีก็ คลอดมาก่อนที่จะไปทำคลอดคลอดเอง โดยที่สุขภาพแข็งแรงดีแล้วคลอดก่อนกำหนดอะไรก็ว่าไปฟาโรห์ก็แค้นแหละโกรธมากจึงบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อที่ใช้วิธีนี้ไม่สำเร็จก็ขจัด เอาเด็กผู้ชายทั้งหมดมีบัญชาสั่งทหารทั้งหลายทั้งปวง เอาเด็กชายชาวยิวชาวฮีบรูไปโยนทิ้งในแม่น้ำทั้งหมดฆ่าให้ตายทั้งหมดเรามาคิดถึงเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครับไม่ใช่ไม่เกิดณวันนี้ ฉะนั้นศาสนาคาทอลิกจึงยืนยันถึงชีวิตทุกชีวิตนั้นมีค่าขนาดไหนและเป็นแบบนี้แหละ จึงเรื่องณวันนี้เขาเรียกว่าการทำแท้งเราจึงไม่เห็นด้วยนะครับในศาสนาจักรคาทอลิก และเราก็มีกำลังพูดถึงเรื่องกฎหมายการทำแท้งสารพัดนึก 301 นั่นนะครับกฎหมาย เราต้องมาคิดไตร่ตรองเรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้ง เราก็มีวิธีมีทางออกมากมายทีเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว ที่ฟาโรห์จะขจัดโดยการที่ เอาเด็กผู้ชายฆ่าเด็กเนี่ยทิ้งในแม่น้ำที่ญี่ปุ่นก็มีภูเขาลูกหนึ่งเลยนะครับที่เกียวโตถ้าเราเคยไปเราจะเห็นว่าภูเขาลูกนี้จะแปลกสำหรับ เด็กทั้งหลายทั้งปวงที่ ถูกทำแท้งขึ้นมาเราก็ยังมีปัญหาเรื่อง การุณยฆาตเราก็มีปัญหาเรื่องเบียดเบียนชีวิตเราก็มีเรื่องนี้มากมายแต่ว่า พ่อจะไม่อธิบายในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตณวันนี้เลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้ข้อสังเกตในเมื่อที่เราเริ่มต้นที่จะ ก้าวเดินไปด้วยกันกับอพยพหนังสืออพยพนั้นเราจะมีคำใหม่ๆที่เราจะได้ยินมากมายเลยนะครับคำใหม่ๆอย่างเช่นคำว่าการไถ่กู้การฟื้นฟูหรือ redemption ความรอดเราจะได้ยินคำนี้เป็นครั้งแรก การไถ่ให้พ้นอิสรภาพ การถูกกดขี่ข่มเหง การให้เป็นอิสรภาพการที่พระเจ้าเผยแสดงพระองค์เองสัมผัสได้และเอกลักษณ์ของชีวิตเราเองเราจะได้ยินคำประเภทนี้มากมายทีเดียว นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่เราเดินทางด้วยกันเป็น40บททีเดียวนะครับ ชาวฮีบรูหรือชาวยิวนั้นเขายิ่งถูกกดขี่เท่าไหร่อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับให้สร้างเมืองราเมเสสสร้างเมืองปีทมอะไรทั้งหลายทั้งปวงเพื่อเป็นคลังเก็บอาหารที่เราใช้ความสามารถของเราเองทั้งนั้นน่ะที่เราคิดความพยองชีวิตมนุษย์นั้นอยากจะสร้างอาณาจักรให้กับตัวเองมากมายโดยการที่ทารุณกดขี่ คนงานกดขี่ผู้อื่นที่ต่ำกว่านะทารุณกรรมเขา แต่ทำให้เกิด ชาวยิวเขาก็อดทนนะเขาต้องทำอิฐมากมายทำนาทำงานหนักอะไรสารพัดนึกทีเดียว และวันนี้เราก็เริ่มต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้พระเยซูคริสต์ก็เตือนสติเราในหลายเรื่องทีเดียวให้ เรียกว่า หลัก ของการเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้นการประกาศพระวาจาเป็นอย่างไรเมื่อวานถ้าใครไปร่วมพิธีบูชาขอบคุณออนไลน์เราก็ได้ยินแล้วนะครับพระเยซูคริสต์สั่งบรรดาศิษย์อย่างไรไปที่ไหนก็เพียงแต่อย่าติด อะไรเงินทองไปเลยเอาเพียงมีไม้เท้ามีรองเท้าแตะที่สำคัญเท่านั้นแล้วก็ประทานอำนาจให้วันนี้พระองค์ได้กล่าวย้ำเตือนศิษย์อีก มากมายทีเดียวเป็นคริสตชน นะครับว่า ไปเถอะ ถ้าใครต้อนรับท่านถ้าเขาให้น้ำดื่มท่าน แก้วเดียวก็เท่ากับ บุคคลที่ใจดีต่อท่านเนี่ยก็จะได้รับรางวัลจากพระเจ้าที่หลังมากมาย คนที่ไม่ตามพระองค์แล้วก็เหมือนกับไม่แบกกางเขน ก็ไม่มีคุณค่าเท่าไหร่เพราะว่าการเป็นศิษย์พระเยซูคริสต์นั้นเราต้องอยู่คู่กับกางเขนเราจะไม่กลัวสิ่งใดๆเพราะกางเขนนั้นเป็นเครื่องหมายชีวิตเราจริงๆ เพราะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบกแต่กางเขนชีวิตอมแต่ความทุกข์ก็ไม่ใช่เพราะพระเยซูคริสต์อยากจะพูดให้ฟังว่าเบื้องหลังกางเขนนั้นก็คือมงกุฎ อันถาวรนี่พระเจ้านั้นประทานกำลังให้เราแน่นอนงั้นเราจะไม่ตกใจกับสิ่งเรื่องเหล่านี้วันนี้เพียงแต่บอกให้ฟังและมีหลายคนไปอ้างผิดนะครับที่พระองค์ได้บอกว่าพระองค์ได้ไม่ได้นำสันติสุขมาให้อันนี้อย่าไปตีความผิดนะครับก็หมายถึงว่าบางทีในครอบครัวเดียวกัน ถ้าความบางคนนี้ถ้าเคร่งศรัทธาในศาสนาอาจจะถูกรังเกียจ ก็เคยเห็นหลายครอบครัวนะครับครอบครัวเดียวกันมีหลากหลายศาสนาที่มีความเชื่อต่างกันถ้าเขาสามารถที่จะคุยกันได้รู้เรื่อง ก็จะดีไป ถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะเป็นการเถียงกันประเทศไทยเราเป็นประเทศหนึ่งที่มีเสรีภาพการถือศาสนาแล้วก็ดีด้วยเพราะเรามีการเสวนากันเข้าใจกันเคารพต่อกันและกัน สิ่งนี้เราต้องรักษาไว้แต่ว่าไม่ใช่ทุกแห่งจะเป็นแบบนั้น ตราบใดถ้าเราเป็นคนที่สุดโต่งเมื่อไหร่ ชีวิตก็จะพังแหละแต่วันนี้พระเยซูคริสต์อยากจะพูดให้ฟังว่า ผู้ที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้น จะต้องประพฤติตัวอย่างไร เราต้องกล้าไปหาไปอวยพรผู้อื่นถ้าเขา สมที่จะรับพรเขาก็ได้ถ้าเขาไม่สมควรจะรับพรเพื่อเขาปฏิเสธเขาขับไล่เราเราอย่าไปตกใจ พรนั้นก็กลับมาสู่ตัวเราเองนั่นเอง วันนี้เราก็จึงทบทวนบทบาทการเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์ในชีวิตเราแต่วันนี้อยากจะให้เราไตร่ตรองนิดหนึ่ง ว่า กางเขนนั้นจะคู่กับมงกุฎเสมอ ฉะนั้นวันนี้เราเจ็บปวดเราเจ็บ แต่ว่าเราก็จะได้สิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่ามาในชีวิตพ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนานะครับ และผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ในชีวิตผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหลายทั้งปวงจากโรคภัยพิบัติ โรคระบาดและคณะแพทย์คณะพยาบาลเราจะไม่ลืมเลยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่มีส่วนร่วม และผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่12กรกฎาคมและเดือนกรกฎาคมและเจตนารมณ์อื่นที่พี่น้องต้องการ พ่อถวายบูชาขอบคุณร่วมกับพระเยซูคริสต์บนพระแท่นในเช้าวันนี้เพื่อเจตนารมณ์ทุกประการที่พี่น้องต้องการ อาเมน